วันนี้เราจะมาทำการทดสอบประสิทธิภาพของกล้อง Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra ห้าจี ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ นะครับ ว่ามีประสิทธิภาพเป็นอย่างไรบ้าง เผื่อตอนนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนกำลังที่เล็งๆอยู่ใช่ไหมครับกำลังหาซื้อมือถือใหม่ ซึ่งมือถือตัวนี้นะครับ ก็เพิ่งเปิดตัวมาเลย วันนี้ครับเราจะให้เห็นภาพของมือถือกันก่อนนะครับ ว่ามือถือที่อัดอยู่เป็นอย่างไรนะครับรูปร่างหน้าตาของ เอส ยี่สิบสอง Ultra ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ มีกล้อง ห้า ตัวอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็มีกล้อง หนึ่ง ตัวอยู่ด้านหน้า อันนี้ไทยเลือกเป็นสีเขียวนะครับ พยายามมองให้ออกว่าเป็นสีเขียวนะครับ ก็โอเคดูสวยดีนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะซีลออกเลยนะครับ เพราะว่าไทยยังไม่ได้ซื้อเคสมากันรอยนะครับกำลังสั่งไปอยู่หน้านะครับ อันนี้ลักษณะด้านหน้าหน้าจอก็เป็นคล้ายๆอย่างนี้ครับ อันนี้ให้ดูผ่านกระจก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปอัด เดี๋ยวเราไปอัดวิดีโอข้างนอกกันดูว่าประสิทธิภาพของภาพออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปกันเลยครับทุกคน ชูเว็บ ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่หน้าบริษัท Ireal Plus เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบประสิทธิภาพของการใช้กล้องมือถือ เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้าจี ดูว่าถ้าเราจะใช้กล้องมือถือนี้นะครับในการถ่าย Vlog หรือว่าถ่าย Vlog หรือว่าบางคนจะเอามือถือเครื่องนี้ไปทำการไลฟ์สดขายสินค้านะครับ ดูว่าประสิทธิภาพจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมนะครับว่าวันนี้เราไม่ได้มีอุปกรณ์ช่วยใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้มี gimbal ในการถือนะครับไทยใช้มือของไทยนี่แหละถือมือถือเครื่องนี้เองเลย แล้วก็ไม่ได้มีไมโครโฟนด้วยนะครับ อันนี้เราใช้ไมโครโฟนจากตัวกล้องเขาเองเลย แล้วก็ไม่ได้จะไม่ได้เอาไปตัดต่อผ่านคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ไม่ได้ผ่าน Premiere Pro อะไรทั้งนั้น ซึ่งเราจะใช้อาจอาจจะมีการเพิ่มเสียงนะครับ โดยผ่านเครื่องเข้าไปนะครับ หลังจากที่ได้ดูแล้ว ดังนั้นเนี่ยทุกคนจะได้เห็นประสิทธิภาพของมือถือเครื่องนี้ว่ากันสั่นได้ดีขนาดไหน อัดเสียงได้ดียังไงนะครับ ภาพแสงออกมาเนี่ยดีไหม ซึ่งขณะนี้ที่ไทยกำลังถ่ายอยู่นะครับ ไทยถ่ายอยู่เวลาประมาณ ห้าโมงครึ่ง ห้าเกือบหกโมงเย็นนะครับ ซึ่งแสงเนี่ยก็ค่อยๆเริ่มลดลงมาแล้ว เราก็จะได้เห็นด้วยว่าแสงคุณภาพเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งเดี๋ยววันนี้ไทยจะทดสอบในการที่ถ่าย Vlog พามาเยี่ยมชมโรงงานนะครับ ข้างหน้านี้ก็เป็นโรงงาน Ireal Plus นะครับ เป็นโรงงานผลิตเครื่องสำอางอาหารเสริมอย่างครบวงจรเลย นี่เพื่อนๆทุกคนดูเห็นด้านหน้าไหมนี่ไทยอยาก present มากเลย ตัวนี้เนี่ยอันเนี้ยเป็นต้นที่ไม่ใช่วัชพืชนะ แต่ตัวนี้เขาเรียกว่าแว่นแก้วครับ เดี๋ยวจะอันนี้ใช้กล้องหน้าดูแล้วนะ นี่ อันนี้ต้นแว่นแก้วนี้เนี่ยเป็นต้นที่เขาบอกว่าลอง search ดูได้นะครับ เข้า Google พิมพ์เขาว่าแว่นแก้ว เป็นต้นไม้ที่เขาบอกว่าถ้าขึ้นที่ไหนนะครับ ที่นั่นเนี่ยก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองเป็นหมื่นๆล้านได้เลย นี่ซึ่งต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่ขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้มีการปลูกนะครับ เขาขึ้นมาเองตามธรรมชาติเลยครับ อันนี้ตอนแรกเขาก็ขึ้นแค่กระจุกเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาขึ้นขยาย โอ้โห เต็มพื้นที่เลยครับทุกคนเห็นไหม เราก็อยากจะให้แว่นแก้วเนี่ยเขาขึ้นเต็มพื้นที่เลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่ฝนตกอะครับทุกคน น้ำเนี่ยเขาจะหล่ออยู่ข้างบนเนี้ยจะมีน้ำค้างอยู่ในเนี้ยเขาเหมือนกับว่าเป็นอ่างเก็บซับนะครับ แล้วก็ในทางฮวงจุ้ยเขาบอกว่าเป็นลักษณะคล้ายๆเหรียญเงินนะครับ คือเขาเป็นวงกลมนั่นเองเหมือนเป็นเหรียญนะครับ เหมือนเป็นเหรียญเงินที่เราไว้ใช้จ่ายเงินกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ซึ่งต้นนี้เนี่ยขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ อันนี้อ่าอันนี้หน้าบริษัท Ireal Plus เรานะครับ อันนี้ออฟฟิศอาคารสำนักงาน นี่ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูนะครับ อันนี้เป็นอาคารโรงงานอาหารเสริมแห่งใหม่ ขณะที่ไทยกำลังเดินอยู่นะครับ ทุกคนลองสังเกตในเรื่องของความสั่นของเครื่องนี้ดูนะครับ ว่าอันนี้ไม่ได้มีกิมบอลในการช่วยนะครับ เดินก็ถือใช้มือถือเลยอ่าอันนี้ถ่ายบุคคลนะครับ พี่อ๊อฟสวัสดีครับ <laughs> เอเห็นไหมนี่เดี๋ยวถ่ายด้านหน้านะครับ แน่นอนกล้องหลังเนี่ยสามารถที่จะป้องกันการสั่นได้อย่างดีมาก คือกล้องหน้านะครับ กล้องหน้า กล้องหน้าเขาก็เห็นไหมฮะ แสงอะไรโอเคเลย ออกมาดูดีนะครับ นี่ ซึ่งความประทับใจเนี่ยของตัวมือถือเครื่องนี้นะครับ คือเวลาเราเดินหรือว่าแสงเนี่ยแสงมันเขาปรับแสงให้อัตโนมัตินะฮะ อันนี้ของโรงงานเรา อันนี้ทางทางเข้าด้านหน้านะครับ เนี่ยอันนี้ต้นไม้ใหญ่มากเลย ต้นนี้นะครับเป็นต้นเขาเรียกว่าต้นมหาโชคนะครับ เป็นต้นไม้สองต้นที่ขึ้นอยู่ในต้นเดียวกัน มีต้นมหาโชคนะครับ แล้วก็มีต้นมะพร้าวเขาขึ้นมาสองเห็นไหมฮะเขาโอบกอดกันอยู่สองต้นเนี่ยจะให้ดูนี่อันนี้คือต้นข้างในนะครับนี่อันนี้ทดสอบการซูมด้วย แล้วก็อันนี้ต้นข้างนอก อายุเป็นร้อยปีนะครับต้นนี้นี่โอ้โหอันนี้เราขยายแบบเราลองขยายการการซูมดูนะครับ เดี๋ยวเราลองซูมใบไม้กันดูอันนี้ขยายแบบกว้างสุดนะ แล้วก็อันนี้ซูมหนึ่งระดับ อันนี้ซูมสามระดับนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการซูมสิบเท่า โอ้โห ปกติถ้าซูมสิบเท่านี่จะจะจะสั่นแล้ว เดี๋ยวลองดูว่าซูมได้อีกไหมโอ้ซูมได้อีกครับ ซูมได้ยี่สิบเท่า โอ้โห เห็น เห็นรายละเอียดของใบไม้เลยอ่ะ นี่ลองดูนะฮะ อันนี้ขยายกลับออกมาวุบนี่ เห็นไหม อันนี้เป็นทางเข้าหน้าโรงงานของเรานะครับ Ireal Plus อันนี้อาคารใหม่ที่เรากำลังจะก่อสร้าง อันนี้จะเป็นอาคารโกดัง เพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ก็สร้างไปเรื่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันนี้จะพาถือโอกาสพาชมโรงงานเลย ที่นี่นะครับ โรงงาน Ireal Plus เนี่ยเราก็อยู่ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอดอนตูมนะฮะ เป็นโรงงานรับผลิตเครื่องสำอางอาหารเสริมแบบครบวงจรเลย แล้วก็ที่นี่เนี่ยเราตกแต่งด้วยธรรมชาติแบบสวยงามมากๆ มีต้นไม้ดู เห็นไหมฮะ ต้นไม้สวยงามมาก เพราะว่าเราชอบต้นไม้นะครับ ชอบสิ่งแวดล้อม เราเป็นโรงงานที่ได้รับรางวัลสิ่งแวดล้อมดีเด่นด้วย สังเกตว่าทางเข้ามาเนี่ย เราสร้างตามหลักฮวงจุ้ยด้วยนะครับ ก็คือคล้ายๆกับเส้นทางมังกรเห็นไหมฮะฟูบ เนี่ยมีการโค้งไปมา เพราะว่าถ้าเอ่อเราเจริญรุ่งเรืองลูกค้าเราก็เจริญรุ่งเรืองด้วย เวลาที่สั่งผลิตสินค้ากับโรงงานเราเนี่ยเขาก็มีความเจริญรุ่งเรืองด้วย อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพราะว่าเราก็สร้างด้วยความสบายใจสร้างตามหลักของฮวงจุ้ยด้วยนะครับ นี่อันนี้เดี๋ยวเราพา นี่อันนี้เป็นอาคาร อาคารสำนักงาน เป็นอาคารโชว์รูมนะครับ อาคารนี้ ตอนนี้ปิดไฟแล้วนะครับ เพราะว่า วันนี้ทีมงานเลิกงานกันแล้วนะครับ ช่วงเย็นแล้ว เนี่ยอันนี้เดินตรงไปจะเป็นโรงงานอาหารเสริม ต้นไม้เยอะเลย อันนี้เป็นต้นนางกวัก นี่ต้นไม้นางกวัก อันนี้ทางด้านหน้าอาคารของโรงงานของเรา สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นี่ อันนี้สโลแกนของเราครับ ลูกค้ามาหาเราเพราะเขาต้องการความเป็นมืออาชีพจากเรานี่ อันนี้น้องเขียวนะครับ น้องซัน <laughs> อ่า นี่เป็นโรงงานอาหารเสริม นี่โรงงานเสริมอาหารนะครับ ทั้งหมดเลย ส่วนด้านนี้นะครับ เป็นโรงงานเครื่องสำอาง อันนี้เป็นโรงงานเครื่องสำอาง ซึ่งเราจะแยกอาคารกันนะครับ ข้างในก็เป็นห้องแลบ เป็นคลีนรูมเลยนะครับ นี่ข้างใน อันนี้เรา กำลังเดินอยู่นะครับ สังเกตว่า เวลาเราถือกล้องเนี่ย กล้องไม่สั่นเลยนะครับ คือยอมรับเลยว่ารุ่นนี้เขาทำเรื่องของการกันสั่นได้ดีมาก สวัสดีครับพี่น้อง นี่อันนี้เป็นอาคารด้านหลังโรงงานเรานะครับ โรงงานอาหารเสริมก็ยาวตั้งแต่นู้นนะครับ มาถึงตรงนี้ด้านหลังก็จะเป็นมีบ้านพักพนักงานอยู่ข้างหลังด้วย บ้านพักพนักงานข้างหลังเนี่ยนะครับเราก็ทีมงานทุกคนนะครับ อยู่กันที่นี่นะครับโดยที่มีห้องน้ำในตัวมีแอร์ให้ทุกห้องมีเตียงนอนอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ไม่เสียค่าเช่าด้วยนะครับแต่ว่าบำรุงค่าน้ำค่าไฟกันเองเดือนละประมาณห้าร้อยบาทแค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะขยายโรงงานเพิ่ม พื้นที่ดินตรงนี้เนี่ยอยู่บนเนื้อที่สิบสองไร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวที่ใหม่เราขยายไปเพิ่มอีกประมาณเจ็ดสิบไร่นะครับ อันนี้เราพาเดินชมโรงงานของเรา นี่ อันนี้เป็นแบบเอ่อ เลนกว้างเดี๋ยวลองเลนหนึ่งเท่าอ่า เดี๋ยวเรา อันนี้ด้านหน้านะครับด้านหน้าอาคารสำนักงาน อาคารสำนักงาน Ireal Plus นะครับ อันนี้ต้นหางนกยูง เวลาออกดอกสวยมากเลย แล้วก็ด้านหน้าจะมีพญานาคราชด้วย นี่เราก็นับถือพญานาคด้วยนะครับ สาธุ เดี๋ยวพาไปเดินชมข้างใน จริงๆตอนนี้ทีมงานเขาเลิกงานกันหมดแล้วนะ เดี๋ยวเปิดไฟให้ครับ นี่ เดี๋ยวมาเปิดไฟกันก่อนตรงนี้เลย เปิดไฟเยอะเหลือเกินนะฮะที่นี่ <laughs> เปิดไฟเรียบร้อย อันนี้เมื่อสักครู่นี้เป็นการถ่ายนอกอาคารนะครับ ตอนนี้เรามาถ่ายในอาคารกันบ้างนะครับเพราะเมื่อสักครู่นี้เราถ่ายนอกอาคารกันไปแล้ว อันนี้ภายในอาคารนะครับดูว่าการปรับแสงการรับแสงเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่ข้างในก็จะมีชาติเยอะแยะมากมาย เป็นธงประเทศต่างๆที่เราได้มีการส่งออกไปนะครับ จริงๆมีมากกว่านี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราส่งออกประมาณห้าสิบประเทศทั่วโลก ตรงนี้ก็มีพระพิฆเนศด้วย นี่ ทุกคนคงสงสัยนะครับว่าโอ้โหโรงงานนี้นับถือทุก ทุกความเชื่อทุกศาสนาเลยไม่ว่าจะเป็น <laughs> ถือหมดนะครับเพื่อเพื่อความสบายใจ มีทั้งพระพิฆเนศมีทั้งพญานาคราชนะฮะ มีทั้งฮวงจุ้ยพระพุทธศาสนา เรานับถือหมดนะครับเนี่ยเดี๋ยวเปิดไฟก่อน นี่ อันนี้เป็น ภายใน อาคาร ห้องประชุมของเรา นะฮะ ตรงนี้เลยโต๊ะประชุม อันนี้ก็จะเป็นพวกใบ certificate ต่างๆ ใบ cer ใบรับรองนะครับ อันนี้ห้องทำงานครับ เปิดประตูห้องทำงานก่อน เปิดไฟก่อนนะครับ นี่อันนี้เป็นห้องทำงาน อันนี้เป็นจุดเซ็นเอกสาร อันนี้เป็นห้องประชุมนะครับ ทุกคนสามารถมาเที่ยวหากันได้นะครับ อยู่ที่นครปฐม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง packaging ต่างๆนะครับ เวลาที่ลูกค้าอยากจะมาสร้างแบรนด์สินค้าเนี่ยก็สามารถที่จะ มาเลือก packaging ตรงนี้ได้ แล้วก็มาดู แต่จริง packaging มีเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง นี่อันนี้อาคาร ตรงนี้ก็จะเป็น โชว์รูม ย่อมๆสินค้าของเรา ไอเรียวนะครับตัวนี้ ใช้ดีมากๆเลยไอเรียว สามารถมาเวลามีลูกค้ามาก็มาไลฟ์สดตรงนี้นะครับ มาขายของได้ นี่โลโก้ไอเรียว นั่นเป็นห้องทำงานทีมงานนะครับ ตอนนี้เขาเลิกงานกันแล้ว ตอนเย็นแล้ว โอเค โหสีท้องฟ้าสวยมากเลย พอดูผ่านกล้องแล้วอะ โอเคครับ เดี๋ยวเราพาเดินไป ชมด้านบนกันบ้างนะครับ อ่าสาวๆโอ้โห นี่เราลองเราทดสอบการซูมดูนะ อันนี้ซูมหนึ่งระดับ ซูมสามระดับ ซูมสิบระดับ โอ้โห นี่คุณแม่นะครับ คุณแม่ไทยอายุหกสิบสามแล้วนะฮะ นี่คุณพ่อ โอ้โห นี่พี่ต้นนี่สาวสวย โอ้โห สวยงาม ซูมซูม ทดสอบประสิทธิภาพกล้องนะทดสอบประสิทธิภาพกล้องดูเผื่อใครกำลังมองเลือกหามือถือ เอส ยี่สิบสอง Ultra อยู่นะครับ ตอนนี้เรามาทดสอบการทำ Vlog ให้ดูเห็นๆแล้วว่า ประสิทธิภาพกล้องเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่อันนี้ เป็นโซน ครับ เดี๋ยวอัปโหลดให้ดู เดี๋ยวพาไปดูห้องประชุมหน่อย นี่ อันนี้ห้องประชุมนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน เปิดไฟเรียบร้อย นี่จะพามาดูที่ดินด้านข้าง นี่ สวยงามมากเลย โอ้โห อันนี้ที่ดินของเราทั้งหมดเลยนะครับเตรียมสร้างโรงงานเฟสสองต่อ รวมทั้งด้านหน้าด้วยเตรียมสร้างโกดังเพิ่มครับ เดี๋ยวพบกันเร็วๆนี้เลยโรงงานใหม่ นี่เป็นห้องประชุม ไฟก่อนนะครับเปิดไฟแล้วก็ต้องปิดไฟด้วย เนี่ยต้องระเบียง ระเบียง เดี๋ยวเรามาทดสอบอีกหนึ่งเรามาลองทดสอบกันอีกหนึ่งเรื่องครับนั่นคือการถ่ายย้อนแสงว่า ถ่ายย้อนแสงจะเป็นยังไงบ้างนี่อันนี้ถ่ายย้อนแสง อ๋อ <laughs> ย้อนแสงโอ้โห
อ่ะมาเงี้ยมาเงี้ยอ่ะยอดแสงกันนี่
เนี่ยย้อนแสงอ่ะลองดูซิว่าย้อนแสงเป็นไงบ้าง อันนี้ถ่ายแบบย้อนแสงนะฮะเขาบอกว่าเขาว่าเครื่องนี้มันสามารถถ่ายย้อนแสงได้ เดี๋ยวลองดูนะ เอาละครับทุกคนและทุกคนก็ได้เห็นประสิทธิภาพของกล้องมือถือ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra กันแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกอีกหนึ่งทางเลือกนะครับให้เพื่อนๆทุกคนไปลองตัดสินใจกันดูได้นะครับว่าประสิทธิภาพของเครื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไทยจะลองอัปโหลดคลิปรูปภาพที่ถ่ายเอาไว้เพิ่มเติมให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับโอเคครับแล้วอย่าลืมนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามนะครับเพจแล้วก็ YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับไทย iReal Plus ครับจะได้รับชมสาระดีๆนะครับต่อไปครับบ๊ายบาย